สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ๊ะนะฮะท่านกำลังรับชม Koonguy Channel ก็กลับมากันต่อกับอ่า Minecraft Witch Hunter นะฮะ Hunter ตอนไหนวะนะฮะ <laughs> กูคิดที่แล้วเห็นแต่ไปล่า candy นะฮะโอ้โหและล่า candy แบบเดินจนปวดหัวฮะวันนั้นจริงๆคือแบบเดินจนตาลายเลยแม่งแบบโอ้โหแผนที่แม่งแบบเดินไปเดินมาเว้ย จริงๆอ่ะโอเค <laughs> ไม่ไม่บ่นแล้วไม่บ่นแล้วหลังจากที่เราเอาลูกอมให้กิลเบิร์ตนะกิลเบิร์ตก็ดีใจจนติดแตกและกลายตัวแตกกลายเป็นประตูนะโอเคลองดูกัน What ที่นี่มันที่ไหน โอ้เป็นดินแดนที่หลานล้าหลากสีมากนะฮะ <laughs> เป็นดินแดนแห่งลูกกวาดครับนะฮะลูกกวาด เฮ้ยมี โอ้มีกล้องวงจรปิดด้วยนะฮะอ้าวยิ้ม ชีส มอสซาเรลล่าชีสไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ยคนละชีสแล้วโอเคไป เปิดอุ๊ โอเคเหมือนจะมีระบบป้องกันภัยนะฮะโหเสียงดังป้องเลยนะฮะรู้สึกเหมือนใครเอาอ่าขวานอะไรฟาดหัวนะครับ เอ๊บางทีเราต้องลองดูก่อนนะเราต้องลองดูก่อน เฮ้ยเอ เอเอเอ เอเอเอ ยังไม่เข้าดีกว่าไม่เข้าดีกว่า <laughs> เอ่อมีทางเข้าทางอื่นอีกไหมครับเนี่ยอืม ถ้าอย่างนี้เขาอาจจะมีทางแบบให้เราแอบไปเดินเล่นดูก็ได้ครับนะฮะใครจะไปรู้นะฮะ โอเคครับมันกระโดดสูงได้แค่นี้นะครับผมเกมนี้นะเอ้ไม่ใช่เกมนี้อ่าด่านนี้นะครับผม ถ้างั้นเราอาจจะต้องไปหาอะไรมา close หรือว่าทำให้ตัวกล้องปิดนะครับผมไม่ไม่ไม่ขึ้นทางนี้ก็น่าจะได้ไม่ได้เหมือนกัน อืม จะบอกนะเขาให้ไปทางอื่น แล้วฉันต้องไปทางไหน ฉันไม่รู้เลย นะครับอืม ฉันจะต้องไปทางใด ฉันจะมุ่งไปที่ใด อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าฮะเกี่ยวอ๋อเป็นที่อยู่ของกริลเบิร์ส นะฮะ ที่อยู่ของกริลเบิร์สแน่เลยแล้วเราจะเข้าไปยังไงให้ด้านในเนี่ยแหละคือคำถามครับนะฮะ คำถามที่ต้องการคำตอบครับนะฮะ อ่า ฮึบ เขาให้มาประวัติทางเนี้ย <laughs> ไม่ได้นะไม่น่าจะให้มานะครับน่าเป็นทางต้องห้ามมากกว่านะฮะ โอเคคือทางไหนที่เขาไม่ห้ามห้ามเรามาเนี่ย เรามาแม่งหมดเลยนะ <laughs> อ้าวแล้วกูจะออกไงวะเนี่ย ถามจริง ตายตายแล้วหนูจะออกไงคะ อ๋อยังดียังดี อ่าเหมือนทำทางเอาไว้ให้ออกได้อยู่นะฮะมั้งนะ <laughs> นะฮะเริ่มมานี่เจอปัญหาเลยนะครับเนี่ย โอเค มากลับไปทางด้านหน้าต่อดีกว่านะครับผม ถ้าเข้าทาง เอ้ย อ้าวอ๋อตกใจหมด เห็นกล้องแล้วตกใจ อย่าให้กล้องเห็น อย่าให้กล้องเห็น เอ๊ะ <laughs> เอ๊ะ มันต้องมีวิธีสินะครับ มันต้องมีวิธี แต่เพียงผมยังไม่รู้นะฮะ อือหือ ฮัลโหลโอ้ มองกล้องไม่ได้เลยเว้ย เป็นกล้องที่โหดร้ายจริงๆ เอ๊ะ เอ๊ะ พอผมมานั่งคิดไปเว้ย ไม่ให้หัวกิลเบิร์ตมาเนี่ย ไม่ให้เรามาสวมรอยเป็นกิลเบิร์ตหรือเปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยอันนี้ เฮ้ยแม่งจริงด้วย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยอันนี้คือผมกำลังนั่งคิดใช้คุณคริสแบบนั่งคิดหนักมากเลยแบบ เฮ้ย กูต้องเข้าไงวะนะฮะ เออ แล้วพอเห็นหัวกิลเบิร์ตเนี่ยผมคิด เอ๊ะมันเอามาทำไมวะ คือผมอย่างที่ผมบอกถูกปะมันจะ drop หัวมาทำไมอะถูกปะล่ะ เออ คือเราต้องคิดอะมันต้องคิดจริงๆนะ ขอบคุณครับที่ให้เข้า <laughs> เออ โอ้โห แบบไอเราเดินทั่ว map เลยนะ เฮ้ย ทางไหนวะจะเกียนะฮะ <coughs> โอ้ยขออภัยครับ โอเค อืม เข้ามาในบ้านของกิลเบิร์ต กิลเบิร์ตนี่ดูรักขนมหวานมากเลยนะครับเนี่ย นะฮะ เป็น fanboy ขนมหวานนะครับ มีกล่องด้วย มี torch นะครับ โอ้ นี่ไงเนี่ยเราได้นี่แล้ว อ่า เราได้ไฟแล้วครับ เราจะได้ไปลง อืม อ่า เขาเรียกอะไรนะ ลงไปห้องใต้ดินของผู้ว่านะครับผม อ่า ผู้ใหญ่แวนเดลใช่ไหมนะครับ แหมแจ่มจริงๆนะฮะ <laughs> อ่ะกิลเบิร์ตนะฮะ กิลเบิร์ตก็ยังเป็นกิลเบิร์ตอยู่ดีนะครับผมสวัสดีผู้คุมประตู โอเค แน่ที่จะไม่ไปจากที่นี่นะ อืม อืมบะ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  อ่า ผู้ว่าถ้าจะไม่ผิดบ้านผู้ว่าจะมี อ่า บ้านเลขที่ของชาวบ้านเต็มไปหมดอยู่หน้าบ้าน ผู้ว่าจ๋า ผู้ว่าอยู่ไหนผมลืมบ้านของผู้ว่าแล้ว ผู้ว่าจ๋า ผู้ว่า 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 อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะศาสตร์ นี่ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> โอ้โห เกือบหาไม่เจอนะฮะ นี่ใครเนี่ยน่ะหัวหน้าอะผู้ใหญ่บ้านออกมาตรงนี้ทำไมครับเนี่ย หืม ออกมาทำไมครับตรงเนี้ย เออ ผมงั้นผมขอลงไปใต้ห้องใต้ถุนหน่อยแล้วกัน นะฮะ โอเค มา เฮ้ย มันไม่ต้องไม่เบลอร์ดิ มันมี torch แล้ว เรามี torch แล้ว เราต้องไม่เบลอร์ดิ เออ เนี่ยมีกล่อง อ้าว ไม่มีอะไร อ๋อ นี่กล่องอยู่นี่ครับนะฮะ เฮ้ย เดี๋ยว หัวหน้าเวนเดลตายเพราะ อ่า เวนเดล เวนเดลตายเพราะไอพิษ นะครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปอ่านโน้ตด้านบนนะฮะ ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง ไปเจองูเห่ากำลังใกล้ตาย ไม่ใช่แล้ว อืม ฉันเหนื่อยเลยนะที่จะต้องเตือนเธอน่ะ <laughs> ต้องทำเสียงเป็นแม่มดด้วยนะ เธอไม่ฟังฉันเลยนะ ตอนนี้ผู้ใหญ่เวนเธอได้ จากไปแล้วหยุดซะ หรือว่าชีวิตของแกจะเป็นลายต่อไป <laughs> ดูเหมือนผมมีความสุขมากเลยนะการขับการขับเนี่ย <laughs> โอเคเออเราได้อะไรมาวะตะกี้ เออเราได้อะไรมาวะมีโน้ตอย่างเดียวไม่ใช่เหรอต้องดูที่ตัวหัวหน้าเวนเดล นะครับเขาตายหน้าบ้านใช่ไหมเห็นตะกี้เห็นศพอยู่หน้าบ้านนะฮะโหนี่ทุกคนมาล้อมเลยครับนะฮะ เอลิซาเบธครับเอลิซาเบธบางทีก็ตกเบ็ดนะฮะเกิดอะไรขึ้นอืม นายบอกว่าพวกเราหนึ่งในสามคนเป็นฆาตกรกันเหรอ มา มันบ้าไปแล้ว อืม อ่า S here S ศูนย์โอเค โอเคตอนที่ฉันมาที่อ่าตอนที่อยู่ฉันอยู่ใกล้ๆที่เนี่ยแล้วฉันได้ยินเสียงนายกเพเดลกรีดร้องนะฮะ แกรี่ล่ะ อืม อืมฉันไม่คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ฉันอืมสันนิษฐานว่าไอ้สตีฟที่มันบ้าเนี่ยนะครับอืมมันน่าจะฆ่านายกเวนเดลนะ อ่าแม่งก็ตีความไปมั่วครับตอนนี้ได้หมึกมาอันหนึ่งนะฮะ โอเคเราได้หมึกที่อยู่ในตัวของนายกเวนเดลนี่ครับผม เออตะกี้เราลงไปเราไม่เราเราได้อะไรบ้างนะ อ่าเฮ้ยเดี๋ยวทำไมฟ้าฟ้าผ่า โหฟ้าร้องครับนะฮะ อังกอร์ ปิวไปเอออะไรนะ สว่างสวัยอันตรายในทุกสิ่ง อังกอร์ มือวิญญาณลายกายล่างไม่มีใครยับยั้งเธอได้ โอเค ขึ้นไปด้านบนครับไม่มีอะไรเหลือแล้วนะฮะ อนาคตผมก็เช่นกันครับ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้โห ออกออกนอกบ้านกัน นะครับ น่ะตรงนู้นฟ้าเหมือนฟ้าร้องเลยตะกี้นะฮะ เราต้องไปให้ใครนะเอลิซาเบธหรือเปล่าเดี๋ยวหนึ่งนะต้องคุยเรื่องคนผมก็จำไม่ได้แล้วว่า เราต้องเอาของไปให้ใครแต่เอลิซาเบธอยู่นี่ไม่ใช่เหรอเออ ถ้างั้นแต่เขาตอนนี้เขากำลังสันนิษฐานนะฮะว่าอีบ้าสตีฟเป็นคนทำ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องตามสืบนะต้องตามสืบอีกนะครับผม นี่แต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 ่ แต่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  ทำเสียงคุ้มทับแท็กโคนันอยู่เนี่ย <laughs> นะฮะเอ้ยมีนกคู่ด้วยน่ารักนะฮะเหมือนนี่ตอนนี้เรากำลังเป็นโยนักสืบโคนันนะฮะ ว่าสตีฟอยู่ดีมันฆ่านายกหรือเปล่า ฟังฟังก่อนนะ โอเค โอเค ไป go to my backyard ดี backyard นี่จะเป็นน่าจะเป็นอ่าด้านหลังป่ะนะฮะหรือว่าส่วนด้านหลังหรือเปล่าโอเคอืมแล้วก็ไปที่อุโมงค์ของฉันนะนี่อ่ะเอาไปโอเคมันอ่ามันเป็นอ่าที่ขุดพิเศษนะมันสามารถขุดเขาเรียกว่าอะไรนะเออหินใช่ไหมใช่ใช่มันเป็นหินเออ โอเคอือหือ นะครับมันบอกผมต้องอ่านเสียงแบบมันไง นะครับโอเค รีบไป ที่ tunnel นะครับอืมที่อุโมงค์นะครับได้ ส่วนเขาเขาบอกให้ไปที่ส่วนหลังบ้านนะเรามุดอุโมงค์ไป อุโมงค์มันอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อเนี่ย นี่ โอ้โหขอบคุณมากครับ เคซี่สตีฟ อืมสตีฟจ็อบหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะ โอเคมานู่นมียาเต็มไปหมดเลยนะครับมีเบียร์นะครับ อืมเดอะไวท์เป็นครับไม่ใช่ละคนละเบียร์ละ อ่าฮะ ถ้างั้นก็ไม่มีอะไรเนี่ยเฮ้ยแม่งถ้าเดินมาแบบผ่านไปไอ้เคซี่สตีฟอยู่นี่กูกรีดร้อง เฮ้ยอะไรอ่ะ เห็นเหมือนกันปะเห็นเหมือนกันปะตะกี้ เคซี่สตีฟนะฮะกำลังยืนเผชิญหน้ากับแกรี่ และ candy vendor คนขายคนขายลูกคนขาย candy นี่ เคซี่สตีฟนี่มันเกิดอะไรขึ้นพูดกับฉันสิ นายบอกฉันบอกกูมา แกรี่นายทำอะไร ฮัลโหลเอ้ยสวัสดีนั่นนักล่าแม่มด อ่า อ่า let me to quick นะครับอืมมาตอบคำถามกันดีกว่า ฉันเหนื่อยที่จะเตือนนายแล้วนายไม่ฟังฉันเลยถึงเขาได้ถึงคราวที่แกต้องตายแล้ว ขอบคุณนะเคซี่สตีฟ ที่นี่อ่าเอาพวกนั้นออกมาให้ฉัน โอเค เฮ้ยเฮ้ยถึง ข่าวของเราแล้วมา ไอ้เหี้ยแกรี่ ไอ้คนทรยศ เทเซอร์ อู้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  อู้โหสมเป็นแม่มดว่ะ เดี๋ยวเคซี่สตีฟขอร้องแป๊บนึง ไม่เอานะเกรงใจอย่าทำร้ายกันอย่างนี้ในโปรจะทำร้ายกันเลย อืม เอลิซาเบธที่แม่งใส่ความมั่วเลยนะฮะตะกี้ มึงรู้มึงรู้จัก เดี๋ยวมึงจะรู้ เชี่ยยาติดพิษกูก็ไม่ได้อ่านเลยไง <laughs> ไม่เอา โอเค เฮ้ยลืมไปว่าในเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์ นะฮะคือการโจมตีที่แรงที่สุดก็คือโอ๊ะกลับมาใหม่ โอเค คือการโจมตีที่แรงที่สุดนะฮะคือการโจมตีในช็อตเดียวนะครับห้ามโจมตีรัวๆแบบเวอร์ชันก่อนแล้วขออภัยผมลืมนะฮะ โอเคมา แม่มดเหรอฮะไม่ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฉันน่ะแข็งแกร่งกว่าแม่มดฉันน่ะจะเป็นราชาโจรสลัดไม่ใช่แล้วอืมรู้จัก Witch Hunter น้อยไปแล้วอย่าดูถูกกัน อืม นายฆ่าเพื่อนฉันนายกเวนดอล เฮียมันยังไม่ได้จ่ายตังค่าจ้างกูไม่ใช่ไรอือ ร้อยมันจ่ายก่อนมึงจะฆ่าก็ฆ่าเออแบบให้มันจ่ายตังค่าล่วงหน้ามาก่อนเลยแล้วมึงค่อยฆ่าแค่กูเดินออกหมู่บ้านเลยไม่สาบานไม่สู้กับมึงด้วย อ้าวแม่งตายด้วยพิษตัวเอง อันนี้ เข้าข่ายของเพลงโปเตโต้นะทนพิษบาดแผลไม่ไหว ของตัวเองนะอันเนี้ย <laughs> นะครับอ่ะเราได้กุญแจเมืองมาแล้วนะฮะอ้าว โอเคผลสุดท้ายเขาตายเขาตายด้วยน้ำมือตัวเองนะครับ เหมือนหมองูตายเพราะงูครับนะฮะ <laughs> เป็นพ่อมดก็ตายเพราะพิษตัวเองนะฮะเออดีเหมือนกันแฮะ โหแล้วทีนี้จะเมืองจะเหลือใครมั่งเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เรามาสรุปคดีกันนะ คือถ้าอ่า ผู้คุมประตูเนี่ยเขาเป็นเขาเรียกอะไรเป็นแม่มดไปเป็นพ่อมดอีกคนนะคือแบบที่เบื้องอยู่เบื้องหลังชักนำหรืออะไรสักอย่างเป็นคนวางแผนอะไรเองหมดเลย โหเนื้อเรื่องมันจะดราม่ามากเลยนะเว้ยจริงๆเดี๋ยวผมขอลองว้าไปบ้านแกรี่แป๊บนึงคือเดี๋ยวเราลองไปสืบดูนิดนึงแล้วกัน โอ้โหบ้านแกรี่อ๋อนี่ผมว่าแล้วทำไมมันปลีกวิเวกออกมา เออเอออันนี้เรา อันนี้ผมเคยบ่นใช่ไหมล่ะเฮ้ยทำไมมันปลีกวิเวกออกมานะนะครับไอ้แกรี่เนี่ย แล้วบ้านมันขายของเกี่ยวกับยาด้วย นะครับเออเออเออมีความเข้าเคราฮะ คือแม่พวกแม่มดเนี่ยพ่อแม่มดพ่อมดเขาจะมี skill เรื่องการปรุงยาสูงนะ เนี่ย เออมันเป็นเหมือนการใบ้ใบ้เล็กๆเหมือนกันนะผมว่า เออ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 เจ๋งว่ะ เราต้องเล่นแล้วเราต้องคิดตามครับนะฮะแล้วหน้าบ้านดูนี่มีอะไรอ่ะ น่าจะเป็นหัวมันนะฮะ โอเคปะนะครับแต่ตะกี้เห็นแล้วแหละว่าหน้าประตูเมืองมีใครอยู่สองคนนะครับผม โอเคอาจจะเป็นล็อกลีก็ได้รอเปิดประตูไข่มงอยู่นะฮะทุย โอเคมีมาซี่นะครับกับเอลิซาเบธอ๋อผมเชื่อใจเอลิซาเบธนะเว้ยจริงๆ เอลิซาเบธ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าอ่าแกรี่อ่ะอืม นะครับ getting right of us one by one คือจะฆ่าพวกเราไปเรื่อยที คนเรื่อยๆนะ น่าอย่างนั้นนะโอเค มันไม่น่าเชื่อเลยเนี่ยจริงๆที่อ่า only three of us still alive คือพวกเราหนึ่งในสามเนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะครับอ่า โอเค จบทั้งหมดได้แล้วโอเค อ่า end it once for all นะ ได้โปรดจบทั้งหมดให้ได้แล้วสำหรับฉันนะ โอเคมาปักอันนี้ไปเลย ผู้คุมเอาไปอ่าคุณเจอกุญแจแล้วเยี่ยมเลยโอเค มา ถอยไปครับนะครับประตูกำลังจะเปิดนะครับ โอเค ผมจะไม่ออกไปก่อนทุกคนไปก่อนเลย อืม อืม นี่เขาบอกว่าผู้คุมประตูโจรนะ อ่า there may be some of this before you get to this house but I know you have what get อันนี้ผมแปลไม่ถูกนะขออภัยนะครับ เดี๋ยวบอกยังว่ายังมีแม่มดอีกอะนะครับเดี๋ยวลองเดินเข้าไปในป่าล่าดูครับ เฮ้อ จะจะฆ่าแกแม่มดรอก่อนเถอะ รอก่อน แกทำเพื่อนฉัน มีสองทางไปทางขวากันแล้วกันตะกี้เห็นหัวคนแล้วทางซ้ายนะฮะ <laughs> นะครับเราจะไม่เสี่ยงภัยเฮ้ยถ้าเดินมาอยู่ตรงนี้แบบไม่แบบมี jump scare นี่กูกลัวเลยนะกรี๊ดเลยจริงๆเฮ้ยทางมันไกลเกินว่ะ ทางมันไกลจนเกินจนผมกลัวเลยตอนเนี้ยจริงๆ <laughs> อ๋อตรงนี้มันน่าจะไปไม่ได้เลยนะครับผม อาจจะไปได้ก็ได้ฮึบ โอ้อ้าวจะขึ้นไงเนี่ย อืมเนี่ยตรงนี้มีน้ำตกนะฮะเอ๊ะหรือว่ามีสองทางเลือกวะ หรือหรือว่ามีสองทางเลือกคือเราจะออกไปเลย หรือเปล่านี่คือออกไปเลยหรือเปล่าและทางนั้นก็คือ คืออันนี้อันนี้ผมกำลังคิดอยู่นะว่าเกมเขามีตัวเลือกให้เอ่อแมปมีตัวเลือกให้จบอยู่สองทางนะครับผม คือเออตะกี้ก็คือแต่เออเราเลือกน่าจะหนีไปหรือเปล่าแล้วทางนี้คือไปจัดการทุกอย่างสิ่งทุกอย่างให้จบนะฮะ มาต้องลองดูนะครับผมเห็นคนละ ใครอะ lumberjack นะคนตัดไม้เหรอ ระวังตัวเองด้วยนะโอเค นะครับอืมฉันมาตัดไม้อยู่ในป่านะครับแต่ว่าโอเคฮะ I just finished cutting tree down on the orchard นะฮะ site อือหือฉันได้ยินว่าทุกอย่างมันอ่าเหมือนมันแบบ มัน it's over here มันเหมือนก็คือเขาเรียกอะไรมัน start over here คือมันเริ่มที่นี่อะไรนี้หรือเปล่า อ๋อแป๊บนึงนะอ้าวแล้วกูมาที่นี่ทำไมวะเนี่ย ถ้าผมแปลอะไรผิดไปต้องขออภัยจริงๆด้วยนะครับผมอย่างที่บอกว่าไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ โอเค ต้องไปทางไหนล่ะครับพี่ นี่เออเรามีนี่นี่ว่ะ ไอ้ที่ตัดไม้อะ เอ่อดาบเราจะตตัดได้จะตด <laughs> ดาบเราจะตัดได้เฉพาะเอ่ออ๋อเนี่ยอันนี้อัดไอ้ pickaxe pickaxe ไอ้ pick ไอ shovel เนี่ยเราอัดได้อัดได้เฉพาะเอ่อ ตัว wood นะครับผมอืมถ้าทางนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วทางนั้นโอเคไม่ไม่มันไม่ได้จบสองได้สองแบบนะฮะ ตรงนี้เหมือนเราแค่เดินมาคุยกับช่างไม้เฉยๆว่าเออเขาเขาก็เตือนเรานะว่าเออระวังตัวหน่อยนะอะไรประมาณนี้ นะครับผมโอเค แม่ปะ โอ้โหนี่ it's long อ่า it's been a long way เลยเนี่ยนะครับ without you my friend นะฮะ รอก่อนวิสฉันจะไปฆ่าแกเด็ดหัวมาประจาน แล้วกูจะไปขึ้นเงินกับใครวะเนี่ย <laughs> นะครับอือหือ โอ้โห ไม่ติดเว้ยขึ้นไม่ได้ มันตอนนี้นะฮะแม่งเอ่อเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวนะฮะความแค้นล้วนๆ <laughs> นะครับอืม แต่ว่าผมว่าแม่มดตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แล้วที่เขาพูดถึงนี่คืออะไรกัน เอ้าก่อนหน้านี้ยังกระโดดถึงอยู่เลย <laughs> อยู่ๆโดดไม่ถึงซะงั้นนะฮะ ถ้าใครอ่าติดตาม channel นี้ก็จะรู้กันเลยนะว่าเราเนี่ยไม่เซียนกระโดดไม่ไม่ใช่ไม่ไม่เชียร์ไม่ไม่ชอบพวกผมไม่ค่อยชอบแบบ parkour เท่าไหร่ มา โอเค โอ้โห เสียงเคาะคีย์บอร์ดอาจจะดังนิดนึงนะฮะ <laughs> โอ้โหมันยากอะเนี่ยนะครับยากนะ โอ้โหแล้วจะไปไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมมาจากทางไหนวะ นี่นี่นี่ ผมมาจากทางนู้นถ้าโดดไปทางนี้ไม่มีทางได้ โอ้โห มีอะไรรอไหมมีมีด้วยนะฮะ โอเค โอเค ถึงแล้วนะครับ โอเค ใครเนี่ย อ่าโอเค Tree Villager นะครับผมอ่า เหมือนน่าจะเป็น Tree Village ที่เนี่ยที่เห็นเนี่ยมันแปลว่าต้นไม้ใช่ไหมล่ะ Villager อ่ะฮะ ชาวบ้านเกี่ยวกับต้นไม้เหรอ โอเค นี่อ่าเป็นเหมือนเขาเป็นหัวหน้าที่นี่เหรออืม อือหือ บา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  อ่าฮะ แล้วไงต่อ Tree Villager ฮะนายมาจากเทไวทวไลท์ทาวเหรออ่ะฮะรู้จักกิลเบิร์ตปะ อืม อ่าเขากับอ่าหัวหน้า Tree Elder เนี่ยนะฮะ อ๋อคืออ่าฮะน่าจะเป็นหัวหน้าแห่งป่านะครับผมเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเลยนะ ตายหาไปแล้วกิลเบิร์ตกิลเบิร์ตตายหาไปแล้ว มัน <laughs> มันว้าเป็นประตูไปแล้วนะฮะกิลเบิร์ตเนี่ย อ๋อนี่ผู้พิทักษ์ป่าอะไรอย่างนี้นะอ๋อนี่คือเขาให้สู้กันตัวตัวเลยนะครับเนี่ยน่าจะเป็นกฎของที่นี่หรือเปล่านะฮะ ก็คือต้องไปสู้ใครเนี่ย ดูมันดูมันมันดูเหมือนเป็นลานประลองตัวตัวเลยนะ อืม เดี๋ยวเราเดินหาคำตอบไปเรื่อยๆครับนะว่าสิ่งที่เราต้องการคืออะไรกันแน่ อ๋อกิลเบิร์ตอ่ะเพื่อนเก่าของฉัน นะครับอ่า มันเรื่องยาวนานเลยบลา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 โอเค อืมฉันได้ยินเรียนมานะว่าคุณเป็นนักล่าแม่มดงั้นเหรอฮะโอเคฉันขอโทษนะ อ่าเพื่อนเก่าบัดแต่ว่านี่มันเป็นกฎใหม่โอเคฉันไม่สามารถอ่าให้ทุกคนผ่านทางนี้ประตูทางนี้ไปได้นะครับผมอ๋อนี่คือแม่มดน่าจะตายแล้วล่ะนะครับโอเคคือนี่คือเราน่าจะหาทางออกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค I can't let anyone pass เนี่ยคือฉันไม่สามารถให้ใครสักคนผ่านได้นะครับ The brink บลาบลากุญแจอ่ะฮะ อืมหืม โอเคเหมือนเราต้องไปสู้อะไรนิดหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นแล้วเราค่อยกลับมานะครับผมก็ได้นะฮะ มา มาเลย อืมต้องโคนกาดได้นะฮะเป็นการประลองนะครับฉันก็ไม่ได้อยากทำอย่างนี้หรอก ฉันไม่ได้อยากฆ่านายเฮ้ยด้านหลังติดอะไรวะอ๋อติดหญ้านี่เอง เลือดจะหมดแล้วเนี่ยเลือดจะหมดแล้วใจเย็นทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว โอ้โหแม่งชิบหายละ <laughs> skill ยิกเข้าไว้ครับ skill ยิกเข้าไว้นะฮะ skill ยิกเข้าไว้มันเข้าหาเราไม่ได้เราเราก็สบายครับ โอเค อืมเหมือนเหมือนแบบยิบมันนะยิบมันต่อยรัวๆเจ้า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 มวยหยงชุน <laughs> นะฮะรู้จักมวยหยงชุนน้อยไปแล้วนะฮะโอ้โห โอเคโอเคที่เขาบอกอ่าแสดงว่าที่คนตัดไม้เขาบอกให้ระวังคือพวกนี้แน่เลย นะครับผมโอเคใช่ฉันผมนายอัดพวกนั้นเขาชนะเหรอว้าว อืม อ่า ฉันแบบแบบแบบฮะไอเนี่ย you some cry of warrior คือ โอเค โอเคเดี๋ยวเขาจะอ่าอ่าทำประตูให้เรานะฮะเหมือนเขาจะสบประมาทเราไปนิดนึงนะเราไม่โคตรเป็นนักรบเลยอะไรประมาณนี้แน่เลยนะฮะ ไปไปดีกว่าไปดีกว่า ถ้าแปลอะไรผิดขออภัยนะครับผมโอเค There you go Gilbert but before you go อืม โอเค เขาเรียกเรากิลเบิร์ตเหรอ อืมคืออ่ะโอเค let's head back to where there you go อ่ะ there you go นี่ไงอ่า but before you go เนี่ยหลังจากที่อ่านายไปแล้วเนี่ยนะ if you are going where นะฮะ หลังจากที่อ่าไม่รู้อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ I think you are going you are going in this หลังที่นายไปแล้วนายไปแล้วเนี่ยฉันคิดว่ามันต้องอัปเกรดแล้วล่ะนะฮะอัปเกรดนี่กาดหรืออันนี้ผมไม่แน่ใจอ๋อนี่ไงอัปเกรดดาบให้เราเหรออ๋อ โอเค <laughs> นะครับอันนี้เราก็มางงไปด้วยกันนะอย่างที่บอกคือไม่เก่งอังกฤษเท่าไหร่นะแต่อยากเล่นนะฮะ มา อืม โอเคเขาบอกให้กระโดดลงไปเลยนะครับผม โอ้โหมันมีสองทางเลือกว่ะไอ้อันนี้ทางตันแม่ไม่ได้ดอยแอกกูหรอก นี่ทางนี้เฮียมันทางไหนดีวะเนี่ย เดี๋ยวต้องอ่านให้ดีครับนะฮะ โอเคเขาบอกว่า every time นะทุกครั้งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอ่า every time I jump down one อ่า one คือคือทุกทุกครั้งที่ฉันโดดไปหนึ่งในหลุมเนี่ยนะฉันจะต้องกลับมาที่เดิมเสมอโอเคถ้างั้นก็โอเคผมชอบขวาตายซ้ายสลบนะฮะซ้ายก็สลบพอนะครับเฮ้ยเดี๋ยวที่นี่ที่ไหนเนี่ยนี่ไงขวาตายซ้ายสลบจริงๆด้วยขวาแล้วกันอ๋อโอเคผมเข้าใจแล้วเราต้องไปมิติที่สี่เพราะว่าการที่เราวาร์ปมาตรงนี้ฮะเราไม่เจอวิลเลจครับเราไม่เจอวิลเลจนั่นหมายความว่าเราวาร์ปมาในมิติที่แตกต่างขึ้นไปนะครับผมเราวาร์ปมาในมิติที่แตกต่างขึ้นไปแต่ผมเชื่อว่าดอกไม้มันนำทางเราไม่มีดอกไม้นี่ไงนี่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 เอาดอกไม้เป็น trick เอาดอกไม้เป็น trick อ่ะเชื่อผมไหมล่ะเชื่อผมไหมล่ะผมจับ trick ได้แล้วผมจับ trick ได้แล้วแล้วก็ทางนี้อีกนะครับแล้วก็ทางนี้อีกเฮ้ยมันคือคือถ้าเราพลาดเนี่ยมันมันจะต้องกลับไปหาวิลเลเจอร์ป่ะนั่นไงจริงด้วยครับอ่าเฮ้ยนายกเวนเดลหัวหัวของนายกเวนเดลแม่มดยังไม่ตายกันหรือ นายกเวนเดลครับท่านสบายดีไหมเดี๋ยวต้องไปทักทายก่อนแป๊บนึงเออขอโทษนะครับนายกเวนเดลเงินมึงยังไม่ได้ให้กูครับค่าจ้างนายกเวนเดลคงคงพูดด้วยแบบคำเดียวโอ้ยกูจะตายกูตายแย่อยู่แล้ว <laughs> ยังจะมานี่อีกนะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอืมกรรมเราถูกจับโดอ่า imprison นะครับอืมอ่าคือเราถูกจับเข้าขังคุกโดยแม่มดเหรอนะฮะเดี๋ยวยักเปิดกล่องโอเคมีอ่า fresh water น้ำสดสดนะฮะแล้วก็โอเค aquarium tool นะครับมีอาหารตกปลานะครับโอเคเครื่องมือตกปลานะฮะอืมใช้ได้ตกปลาในนี้โอเคกูรู้นะมึงไม่ต้องบอกกูหรอกแต่ผมไม่เชื่อว่าอย่างนั้นมันต้องมีวิธีอย่างอื่นเดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับผมด้านนอกมีอะไรที่มันพอจะถูถ่ายได้หรือเปล่านะฮะโอเคตอนนี้ยังเป็นปริศนาอยู่นะว่าเราจะออกจากที่นี่อย่างไรนะฮะอ่ะหรือว่าเรามาสืบกันต่อคลิปหน้าดีนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนดีกว่าเออนะครับผมเนื้อหาคลิปก็ยาวแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าดีกว่าครับโอเคสำหรับ Witch Hunter นะฮะเดี๋ยวเรามาต่อคลิปหน้าครับ Minecraft Witch Hunter นะฮะโอเคแบบเนื้อหากำลังน่าสนใจเลยนะครับผมผมอาจจะแปลอะไรผิดก็ต้องขออภัยนะครับผม โอเค ก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับนะฮะ ก็ผมหาข้อมูลมาเขาบอกมีการต่อสู้บอสสองตัวนะฮะ นี่ map น่าจะยังยังไม่จบนะ เดี๋ยวผมต้องหาทางไปอีกที โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้มีเหมือนจะให้อะไรนะ เราอาจจะต้องโยนไปเปิดตรงนี้นะฮะ แต่ประเด็นคือจะโยนไปยังไงเดี๋ยวต้องดูกันอีกที <laughs> โอเค ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย กดไลค์กดสมัครรับข้อมูลเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อ บ๊ายบาย